อยากอายบ่ ยกถ้วยแล้ว
ได้กินได้
เฮ็ด อายุ
อันแล้ว คืออะไร
แม่เนี่ย
ยังในมือจ้ะ
มาตีน่ะ
ใช่
กินกันแล้ว
พี่ไก่โนดบ่
ที่ดิน
นี่น้ำ
มานะแม่ มานะแม่ ต้องแต่ง
โอ้ยนึกว่าเบียร์เข้าไป
นี่
มาเด้อลิ
มาเพชรๆจากบ้านนี่นะ
น้ำแกงปลาดีกว่า บ่แม่นหยังดอกหิวข้าว
สดๆเลย
ยังมันบ่อยู่ท้องอ๋อเลียดเป็นงัวนะบัดนี้
ต้มถุง
อะไรก็บ่พากันกินวะ
เดี๋ยวจะไม่เยอะ กินเพื่อละ
โอ้ยยำเคยกิน
กินเพื่อดอก
กินเพื่อแล้ว
เดี๋ยวบอก ดีก็ไม่กินน้อยก็ไม่กิน มื้ออื่นเด้อลงไปเข้า ตอนบ่าย
ตอนบ่ายลง
ที่เป็นเขาที่ผม
นอนคุณเลย
นอนคุณเนาะ กินกับผู้นึง
แม่ครับ
ทำไมครับรถเป็นไงนะ มันขึ้นมาผู้เดียวใช่ไหม
นะฮะบ่ฝึก รถไฟฟ้าเลย ง่ายสุดละ
เดินหนังครับเป็น
รถลีดเนาะ
รถขับรถมาได้แล้ว ลมบาทหนึ่ง2 บาทย่าง
พระเจ้ากับเพชรคือกันมาตามมัน
เพชรนะ
อ่ะมันก็กินได้นะ
เอาจับ
กินกับก้อยปลานะ
อืม มาโอเค มาถึงตอนกันเลย
วันนี้วัน ศุกร์ วันเสาร์
อืม
วันอาทิตย์
อืม ว่าจะกินหนัก ดียังเอามากินเมื่ออยู่ มื้อแลงกินกะปิหนึ่ง
อืม ครับแล้ว
เย็นกินข้าว
เอาข้าวมาเลยกินกับข้าวเปียก
ปลาหมึกต้มมัน เจอผักกาดขาว แล้วก็ข้าวเปียกลงห้องเลย
อืม ย่างเลย
มันมา
ล้างมือ
อะไร
อืม ทำข้าวปุ้น ไปตั้งเลย
อืม
ไม่กิน
นะ คันที่อยู่ทางเขาเพราะอาเกิน ไม่มีน้ำ
มันแห้งแล้งแล้ว
อืม แถวฝานั้นไม่มีน้ำ
หรือบอนมีครับเนาะ
น้ำอ่าง น้ำก็ได้คือยับมาคือ บ่ทางเขาจะมี บริการนะรัฐเฮาอยู่นั่น เฮาลงดีกว่าที่อยู่นั่น รัฐก็ได้เงิน พี่งาน
ที่เพิ่มคือ
อืม
อืม
อย่างนั้นน่ะได้หมด
เขาไม่ได้เอาลงไปบ่อฝากมา
ลงนะ
แสดงว่าไปมาอยู่แถวแล้วสัก
อยู่บน หน้าประหารเนี่ยอยู่หน้าประหารก็ที่อยู่บนหน้าผู้บ้านเนาะได้ พระโพ พระบุญ อยู่ทางนั้นดีกว่า อยู่บนกอไผ่นี่
มันมีเพลงขนบ่ท่านนะ
นาประหาร บอก
มีแต่หน้าประหารนะ
ขอไผ่ อืม มาอยู่บ้านนาบางทางก็ได้ เขาให้อ่อนอยู่
บ่เหรอ
เขาเฮ็ดนา
ไปอยู่เพื่อ
บนนาคำบอนเฮ็ดปีกายนี่
อ๋อ
แต่หันก็ได้นะ พยับมานาเขาประหารนี่ก็ได้กับพาย
อยู่ใกล้กับคนนั่นแหละ
ตอนอ่อนก็ยังมีรู้หันบอก
เขาน่ะเขายังไม่เจอ
เออเพื่อน ก็มาจอบหาอย่างนี้นะ
เริ่มอย่าเริ่มนะ
เกี่ยวแล้ว เขาเกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้เขาโจะอัน คนถือมือ มันผ่านมันละเลย
ประหาร
ไม่เชื่อครับ
โอ้โหน่าจะเป็น
บนเพลงท้องล้าง เลยนะประหารกับพาย พายบนทะลุมาแกะนั่น บนกระทั่งน่ะแล้วแล้ว คิดนานเอาใจ แดดแดด อันลูกอัน บางทีเอาโพง เอาเจ้าละปุ๊บนั่นก็ ยกกันนั่น
แล้ว
เอาคือเอาเจ้า บ่งเขาหยุดไปลง แฝง เป็นป่าเลาะเลาะ เป็นงาน ลูกอบีฮะ ป่านะ บ้านเขาแวะนานเขาอัน พอเตะบอลกำลังตายอย่างนี้ ยุดได้มัน แต่เมื่อ
หาบ้านเขาอันหนึ่งอยู่เจอ
อย่างนี้นะ คำบอกนะฮะก็ลงมั้ง
เฮ้ยบ้านเก้าบ่มัน
นั่นกิน
ฮะ
เฮ้ยบ้านเก้าบ่
บ่ เขาให้อ้อนเห็ดบางเก่า เห็ด อันนั้นคำบอลเห็ดเป็นไร คำบอลน่ะลงลุ่มวุ้น บอลนิตานั่นไปนำมาได้มันปั่นบอลเดียว บ่แม่ไปหาหน่อไม้สิ ไปได้น่ะลงได้ ปั่นก็ได้ ก็แล้วหัน เห็นหาอีก
ยาตัวเหรอ ไปเลย
กลางกอไผ่นี้เอาอะไร เอาบักเมงเอามาอะไร
แป้งไม่ไปนะบ่แป้ง
นี่เราไม่ไป บักเมงปุ้ย
เอาเอาฮิต
แล้ว สามสี่
บ่แล้วบ่เอารถบ่
บ่เอ้ยมือไปมือ ประมาณเอารถ
เว้าตอนเมา
บ่แล้ว
เอ้ยเว้าตอนเมาเว้าตอนเมา
บ่ กินข้าวนำเด้อ เราติดต่อนะ เออ
ไป
เอายา เอายาไว้เถอะ
อืมก็ยาก
ปีนี้เขาว่าแดดมันกว่าปีกาย
ปีนี้น่ะ เอา
แดดมันแห้ง
เอา ปั่นก็เยอะ ปั่นแรง
ไปโซลาร์เซลล์ อ๋อ กระเท่าน้ำ
อันนี้น่ะ จ้ะ หัวปืนหัวไป ซื้อไว้
ก็อยากกินแล้ว
เอามาบาทนึง
เด็กคน
หืม
เปลี่ยน
ดีแล้วทำไม
เบิดบ่ครับนะ
หน้าน่ะอยู่ไส
หึ
หน้า
น่ะ
มันสิไปปั่นอยู่บ้านน่ะ
บ่อนบ้านดอนแดงเด้ บ่อนพะลุ่ม
ทุ่งปุ๊บ ทุ่งอยู่แล้ว
น้องประภา
โอ้
แต่เราลงไปแล้วพุ่นนะ
ลงไปลงลุ่มเนี่ย
นาเขามาข้ามบ้านเขาเลยเป็นทาง
อืม มันอยู่แล้วอันเต็มบ้านนะปุ๊บอยู่ลุ่มมือร้อง
บ่อนเขาสัญญาแต่เยอะอึดนะ
ไม่ได้บ่
หึ
ไม่ได้เลย
มีอยู่ดอกบางบ่อน
เนี่ยมันก็ดูเยอะ
เพิ่นบ่ อยู่ในเทมปะทอน ได้ พาไปอยู่หันน่ะมันเขาละ อำเภอบ้าน อยู่แถวเขาพลอยนุชว่าก็ เต็มคันพายเลย
ไปอยู่คนเข้าขึ้นมาอย่างนี้
อืม คนเขาขึ้นมาอีกก็เนี่ยอีก น้ำอาบก็ไม่ได้อีก
คนบ้านเราไปเฮ็ดอยู่พุ่นหลาย
อืม
อืม
บ้านก็ได้ ไปติด
มีน้ำตา
มีน้ำอาบแน่ เนี่ย เรือนาปะทองนะมีได้น้ำอาบ คันมีก็มีอยู่ลุ่มมันเลยรอพุ่นไปกันเนี่ยอีก บุไปให้เต็ม แค่หนามันก็ไม่ลายแล้ว เขากำลังบุกเบิก ฝนตกให้ไปเนี่ยขึ้นอย่างเดียว
สามมื้อเทื่อ
อืม
สิเป็นหยังล่ะ
อยู่ทางนี้นะโอ๊ย น้ำมีอึดแสงสว่างไป
เขาติดดินแต่เขาติดมันดี
นี่ไง
โอเค ไปใช้เด้
ตู้นึงน่ะก็เอาขึ้นบอลเท่านั้น บอลผาดอยู่บ้านวังผู้
ตัวเลย
ตัวนึง รถนึง
ชื่อนะ
น้ำกินนั่นแหละอย่าได้กระตุกบ่ให้ไปซื้อกระตุก
มันมาก
ซื้อจากร้านหนึ่ง มื้อเช้าน่ะไปเอาน้ำมาไว้ก่อน ตัวจ้อยเลยไปของบ่าวมันไป ร้านหนึ่งเลยจะซื้อกระตุก
ซึ่ง45ได้เลยนะ
เดี๋ยวนี้ได้กระตุกไปกินน้ำ ห่อลงตึ๊บตึ๊บตัว
45 คูณ
คูณ10
คูณ10 400,000
400,000บ่
สิบตุก 400,000
คูณ 20 900,000
สาธุโอเค
เอาตุก900,000เอา900,000เอาสองตุกเอาไว้หนเนี่ย
45ได้
45,000
ก็จะมีใครแล้วอยู่บ้านเนาะ
โอ้ยหมด หมดห้านี่ร้อยเอาอันเบียร์นะ
มันใครขับมา
อืม
เขาบ่ลดให้ในบ่สิหลาย
บางเธอเลย ตอนนั้นก็บอกเราแน่ว่ามาเฮ้ยแน่ครับ แต่ก็มิดเลยมีไปหาเราเลย
นะฮะ
อืม มันแรงต้มเอะ ซื้อกระติกมาไว้
เอามาเลิกเงินมาที่ไปไปเริ่มมันเย็นแล้ว
อืม
ไปเพิ่นเลยสิไปนะขี่รถไถ
อืมมันได้ยินจังดอก หนู